แล้ว
ถึงไหนวะ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มสุวรรณอรุณพงษ์พาณิชย์นะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำการทดลองนะครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ มีเอ่อบีกเกอร์นะครับ สองอัน แล้วก็ ผงแป้งมันสำปะหลัง แล้วก็เอ่อกลูโคสนะครับ ที่ผสมน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีไฟนะครับในการทำให้มันเดือด ขั้นตอนแรกครับใส่ ใส่แป้งมันสำปะหลัง ห้า กรัมลงในบีกเกอร์ใบที่หนึ่งแล้วเติมน้ำในบีกเกอร์ สิบสองจุดห้า มิลลิกรัมมิลลิมิลลิลิตรนะครับ คนให้เข้ากันในอุณหภูมิห้องนะครับ สังเกตและบันทึกผลหลังจากนั้นก็ทำการทดลองเช่นเดียวกันแต่เปลี่ยนจากแป้งมันสำปะหลังให้เป็นกลูโคสในแก้วใบที่สองครับ สองนำบีกเกอร์ใบที่หนึ่งและใบที่สองต้มเป็นเวลาหนึ่งนาที โดยระหว่างต้ม ต้องใช้แท่นแก้วคนตลอดเวลาจากนั้นต้องพักไว้ประมาณห้านาทีครับทำที่นาทีจับเวลา
หนึ่งนาทีเพื่อน
เออหนึ่งนาทีจับเวลา
โชว์โชว์โชว์
ใครหอนวะ
ไฟแช็กอยู่ไหน ไฟแช็กไปนู่นแล้ว
อ้าย
สี่สิบก็พอแล้วเพราะว่าเมื่อกี้มันน่าจะไปยี่สิบ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
เฮ้ย
เอาลงครับเอาลงครับเอาลงครับ
โตโตเอาลงไอ้โตเอาลง
เอาลงครับเอาลงครับคนรอ
โอ้ย
เอาเอาอีกอันหนึ่งแทนครับ
ไอ้ยงยงล่างล่างล่าง
เอาอีกอันหนึ่งวางเลยครับ
ไฟมันร้อนไฟมันร้อน
เฮ้ยตัวคนตัวคนเร็วตัวคนเร็ว
ล้างไม่ออกกันนึงล้างไม่ออก
เร็ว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 เฮ้ย
ไปไปไม่ดีมึงอ่ะ
คนครับคนคนไปเรื่อยๆครับ
ระวังหล่นด้วย เฮีย
อันนี้ก็นับเวลาด้วยนะครับว่าพักไว้ห้านาที
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เป็นนาทีแล้วนะครับ ยกลงได้เลยครับ ยกลงได้เลยครับ
โอ้โหเวรหมอย
โอเคครับโอเค จากนั้นครับทิ้งไว้เป็นเวลาห้านาทีครับ
มองกล้องครับมองกล้อง
ทิ้งไว้ห้านาที
อะไรเนี่ยเว็บแคมไหน
เกมเกมปิดไฟ
ไปดับไฟ
ไม่ถึงห้านาทีก็แผ่น
ขึ้นเลยครับ สวยครับจาน โอเคครับรอห้านาทีครับ โอ้ยนานจังเลยครับ
ว่าอยู่ทำไมไม่นับ
ถ่ายแล้ว
โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วห้านาทีนะครับ จากนั้นนะครับทาสารเกมครับ
ชี้ชี้ก่อนชี้ก่อนชี้ก่อน เขาใช้เอ่อครึ่งหนึ่ง
ใช้ครึ่งหนึ่งเลย
เออ
เออ จากนั้นทาสาร บีกเกอร์ไปที่หนึ่งและไปที่สองลงกระดาษในแต่ละแผ่นนะครับ
ถ้ามันขนมปังเลยวะ
ให้ทั่ว ทาให้ทั่ว
ใช่ ต้องบันทึกผลปะ
ทาให้ทั่วครับทาให้ทั่ว
เอาบันทึกผล
ทาให้ทั่วครับ
โชว์กล้องหน่อย
จะจากนั้นพอทาทั่วแล้วนะครับเอากระดาษที่ฉีกเมื่อกี้มาแปะแปะประกบกันนะครับ
เนี่ยก็แปะสองแผ่น เอาไปสองแผ่น
แปะประกบประกบกันครับ
ได้ครับเราก็เสร็จแล้วจะได้แป้งดูกับ
โอเคครับจากนั้นพักไว้สิบนาทีครับ โอเคครับตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะครับมาดูผลกันนะครับ จะแป้งอ่ะเริ่มที่อันที่หนึ่งก่อนนะครับที่เป็นแป้ง
เดินมาหนึ่งไหม เดินมาเดินมา
เนี่ยถ่ายกูดิ ดึงกระดาษทั้งสองออกจากกันนะครับโอ้ผลก็จะเป็นดังนี้นะครับ
ดึงยากมาก
มันเหนียวและหนึบหนับสุดๆไปเลยนะครับ
เขียวโปนะเขียวโป
ส่วน ส่วนกระดาษอันที่สองนะครับ เฮ้ย
ติดมือ
กระดาษที่สองนะครับ
เฮ้ยโอ้โห
ลื่นปื๊ช
มันไม่ติดกันเลย
แทบไม่ติดกันเลยนะครับ โอเคครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สรุปการทดลองจากกลุ่มตัวอรุณโพพานิชนะครับการทดลอง มีผลดังนี้ครับจากผลการทดลองแป้งมันสำปะหลังมีความเหนียวมากกว่าน้ำตาลกลูโคสครับขอบคุณครับ
เออนั่นแหละ